ติวปลายภาคเทอม1ของม.3 นะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องห้องต่างๆ ห้องทดลองคืออะไร ห้องทดลองคือ实验室ถ้าจำตัวจีนไม่ได้จำพินอินไป实验室ห้องเรียนคือเจียวชื่อ ห้องสมุดคือถูชูกวน จำแค่พินอินนะคะก็ได้ เหนื่อยคืออะไร เลย สบายคือ อะไรจำได้ไหมสบาย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ชิงซง ดีใจคือเกาชิง เศร้าคือเปยชาง ไม่ทันแคปเอาไว้นะคะ ถ้าหากดีใจให้ปรบมือทุกคน ไม่ต้องไปดูอะไรมาก ประโยคมันจะหลอกให้ดูแค่ keyword keyword คือดีใจ keyword คือสบาย keyword คือเหนื่อย keyword คือโกรธ ถ้าเรารู้สี่คำนี้ จบปิ้ง ไม่ต้องอะไรมากนะคะ ดีใจคืออะไร ดีใจคือตรงนี้ไง 高兴 สบายคืออะไร สบายคือ轻松 เหนื่อยคืออะไร เหนื่อยคือ累 แล้วก็โกรธคือ生气แค่นี้เอง easy ทานอาหารเช้า吃早饭ล้างหน้า洗脸洗脸แปรงฟัน刷牙刷牙ออกกำลังกาย锻炼锻炼เข้าเรียน上课上课ใส่เสื้อผ้า穿衣服穿衣服 easy ไม่มีอะไรยากทุกคน ดูเหมือนว่าเธอโกรธมาก มันจะมีคำว่าดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าเธอโกรธมาก ดูเหมือนว่าเธอดีใจมาก ดูเหมือนว่าเธอสบายมากนะคะ ไม่ต้องสนใจ ดู keyword โกรธ ดีใจ สบาย keyword 3อย่างนี้ โกรธคืออะไรเมื่อกี้เหมือนเดิมเลย生气 easy บ้า ดีใจ高兴นะคะ สบาย轻松จบปิ้ง easy สุดๆ ต่อมามาดูเกี่ยวกับนิสัยนะคะ ที่เราเคยเรียนไป นิสัยร่าเริงคืออะไร ร่าเริงคือ friendly friendly คือเป็นคนที่外向外向โลกส่วนตัวสูง内向内向จำเอาไว้ว่าคนที่ชอบไหว้คนอื่น คือคนที่ร่าเริง คนที่内向คือคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะอ่ะซีโหยจี้คืออะไรซีโหยจี้นะคะ สะกดอย่างนี้ซีโหยจี้นะคะ มันแปลว่าไส้อิ๋วเป็นวรรณกรรมชื่อดังของจีนนะคะจำให้ดีว่าเขียนยังไง อันนี้มีในข้อสอบนะคะ ชอบล้อเล่นเป็นนิสัยคืออะไรฉี่ฮวนจำได้ไหม开玩笑ชอบล้อเล่น喜欢开玩笑นิทาน故事เธอเล่านิทานอะไรอันนี้ก็เป็นตัวหลอก keyword อยู่ที่อะไรอยู่ที่นิทานทุกคน นิทานคือ故事故事เหมือนกับตรงนี้นะคะ keyword พวกเราไปฟัง พวกเราไปฟัง keyword คือพวกเรา พวกเราจำได้ไหม我们อ่ะ我们เขียนอย่างนี้นะคะ我们我们เนาะกินข้าวเช้า กินข้าวเช้า keyword คือกินข้าว ไม่สบาย ไม่สบาย keyword คือไม่ ดูเหมือนว่าเธอเหนื่อยมาก keyword คือเหนื่อย เอาแค่คำเดียวที่เรารู้ จบ กินข้าวเช้า keyword คือกินข้าว กินข้าวคือ吃饭จบ ไม่สบาย ฉันไม่สบาย keyword คือไม่ ไม่คือ不เหนื่อยมาก ดูเหมือนว่าเธอเหนื่อยมาก keyword คือเหนื่อย เหนื่อยคืออะไรเอ่ย เลย เข้าใจยัง หัดจับ keyword ให้เป็นนะคะ แล้วมันจะ easy แล้วมันจะ easy เนาะทุกคน อ่ะ ตืดๆๆๆประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเรียงประโยคให้ถูกต้อง2ข้อเนาะ แล้วก็จะมีแปลไทยเป็นจีน แปลจีนเป็นไทย เนื้อหาก็ลึกลับซับซ้อนสลับไปสลับมาประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรยากเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย